สื่อข่าวท้องถิ่นของไทย PBS ได้มีการถ่ายภาพที่คาดว่าเป็นค่ายปืนใหญ่ของทหารกัมพูชา ที่หันกระบอกปืนมาทางฝั่งประเทศไทย บริเวณเขาสูง อยู่ตรงข้ามกับค่ายสัตว์โสม และปราสาทโดนตรวน อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษ
สวัสดีครับ พี่น้อง FC ทุกท่านพบกับผมนนท์ นาวินอีกเหมือนเดิม เราก็มาพบกันเป็นประจำในช่วงบ่ายๆของทุกวันสำหรับคลิปนี้ผมจะนำข้อมูลข่าวสาร เรื่องราวเหตุการณ์ที่กองกำลังทหารของกัมพูชา หรือว่าทหารของเขมรนี่แหละครับ ได้เคลื่อนกำลังพลจำนวนมาก พร้อมอาวุธยุทโธปกรณ์ เข้ามาตั้งฐานปฏิบัติการอยู่บริเวณตะเข็บชายแดนไทยกัมพูชา ตรงกันข้ามกับปราสาทโดนตรวน ในพื้นที่ตำบลบึงมะลูอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษเรื่องนี้ถือได้ว่ามันเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็เป็นเรื่องที่สำคัญ ทีนี้ในเมื่อว่ามันมีข้อมูลข่าวสารเรื่องราวของการเคลื่อนกำลังทางฝั่งของกัมพูชา ถามว่าจริงไหมนะครับ จากข้อมูลนะครับที่ได้พูดคุยกับแหล่งข่าวในพื้นที่เขาบอกว่าเรื่องจริงครับลุงนนท์เรื่องจริงครับพี่ว่าอย่างนั้นนะครับ แต่ว่าเบื้องต้นก็ยังไม่เชื่อจากนั้นก็ไปเกาะติดข้อมูลข่าวสารนะครับ ก็พบว่ามีการเข้าไปถ่ายคลิปไม่ว่าจะเป็นพี่น้องประชาชนในพื้นที่หรือว่าพี่น้องนักท่องเที่ยวแล้วก็ทางไทย PBS นะครับเขาก็ได้ส่งนักข่าวท้องถิ่นเข้าไปดู ปรากฏว่าเป็นเรื่องจริงนะครับกองกำลังทหารของกัมพูชาเนี่ยได้เคลื่อนกำลังพลจำนวนมาก พร้อมอาวุธยุทโธปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นรถถังไม่ว่าจะเป็นปืนใหญ่เข้ามาตั้งฐานปฏิบัติการอยู่ใกล้ๆกับปราสาทโดนตรวนนะครับ เรื่องนี้ถือได้ว่ามันเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็เป็นเรื่องที่สำคัญ ซึ่งฐานที่ตั้งทางทหารของกัมพูชาเนี่ยนะครับ อันนี้ขออนุญาตออกตัวนิดนึง ไม่แน่ใจว่าเข้ามาตั้งอยู่ในอาณาเขตของประเทศไทย หรือว่าอยู่ในพื้นที่ข้อพิพาทกันแน่นะครับ อันนี้ก็ต้องบอกพี่น้อง FC ตรงๆนะครับ ส่วนพื้นที่การตั้งฐานปฏิบัติการของกัมพูชาเนี่ยก็อยู่ไม่ห่างจากเขาสัตตโสม นะครับซึ่งเขาสัตโสมเนี่ยเป็นภูเขานะครับซึ่งเป็นเนินเขาสูงข่มได้เปรียบทางยุทธวิธีแน่นอนชัดเจนนะครับส่วนพื้นที่ที่ทหารของกัมพูชาทหารของเขมรเนี่ยไปตั้งฐานปฏิบัติการอยู่ต่ำมานิดนึงนะครับแต่ถ้าหากเกิดเหตุการณ์ใดๆก็แล้วแต่ ฐานทหารของกัมพูชาเนี่ยสามารถยิงได้รอบทิศทางเหมือนกันแต่ว่าฐานปฏิบัติการของทหารฝ่ายไทยซึ่งอยู่บน เนินเขาสัตโสมเนี่ยก็จะได้เปรียบมากกว่านะครับถามว่าเรื่องจริงไหมเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงแล้วก็เป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องที่สำคัญมาก ถามว่าเขาเคลื่อนกำลังเข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับตามข้อมูลข่าวสารเนี่ยบอกว่าได้เคลื่อนกำลังเข้ามาตั้งฐานปฏิบัติการตั้งแต่เมื่อต้นปี 2568 ที่ผ่านมาแต่การจากที่ผมได้เกาะติดข้อมูลข่าวสารเนี่ยบอกว่า กองกำลังฐานของกัมพูชากลุ่มนี้ไม่ได้เดินทางเข้ามาตั้งแต่ต้นปีแต่ว่ามีการค่อยๆขยับขับเคลื่อนเข้ามา หากพี่น้องจำได้ ผมเคยเล่าให้พี่น้องได้ฟังว่าในช่วงที่ศาลาติมุกหรือว่าศาลารวมใจบริเวณสามเหลี่ยมมรกตถูกทหารของกัมพูชาได้เผาไปนะครับวอดวายราบเป็นหน้ากองจากนั้นผมได้แจ้งเตือนบอกว่าจะมีการก่อกวนจะมีการเคลื่อนไหวในพื้นที่ใกล้ๆกับช่องอานม้าพอวันที่1 พฤษภาคม 2568 ที่ผ่านมาช่องอานม้าซึ่งเป็นด่านพรมแดนชั่วคราวก็ได้ปิดตัวลง ถึงแม้ว่าปัจจุบันเนี่ยจะมีการเปิดแล้วก็ตามแต่ในช่วงวันที่1เนี่ยผมได้เกาะติดข้อมูลข่าวสารบอกว่ามีทหารของกัมพูชาพร้อมอาวุธยุทโธปกรณ์เข้ามาตั้งฐานปฏิบัติการอยู่ในพื้นที่และขณะนี้ทางฝักฝั่งของฝ่ายไทยก็คือกองบัญชาการกองทัพภาคที่2เนี่ยได้ พูดคุยได้เจรจาให้ทหารของกัมพูชาเนี่ยถอนกำลังถอยออกจากพื้นที่นะครับซึ่งพื้นที่ดังกล่าวนะครับเบื้องต้นผมก็ได้เคยเล่าให้พี่น้องได้ฟังบอกว่าน่าจะเป็นใกล้ๆฐานมะนาวหรือว่าเนิน600เนิน700ซึ่งตอนนี้นะครับก็ถือว่าโป๊ะแตกกรณีที่ฐานของกัมพูชาได้เคลื่อนกำลังเข้ามาเมื่อวันที่1ก็คือมาอยู่บนเนินเขานะครับใกล้ๆกับช่องตาเท่าหรือว่าปราสาทโดนตรวนนั่นเองนะครับเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องสำคัญถึงแม้ว่าผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองจะมีการปกปิดข้อมูลข่าวสารแต่ตอนนี้นะครับก็ต้องบอกตรงๆว่าโลกโซเชียลมันแรงปิดไม่ได้พี่น้องปิดไม่ได้ จะต้องเปิดข้อมูลทั้งหมดจริงอยู่ถึงแม้ว่าท่านผู้บัญชาการกองทัพภาคที่2เนี่ยจะบอกว่าสถานการณ์ในพื้นที่เนี่ยมันยังคงปกตินะไม่มีอะไรมันปกตินะครับมันปกติแต่ด้วยเหตุใดทำไมทหารของกัมพูชาจึงได้เคลื่อนกำลังพลพร้อมอาวุธยุทโธปกรณ์ลากรถถังลากปืนใหญ่เข้ามาในพื้นที่ช่วงนี้และข้อมูลต่อมามีการปรับกำลังมีการวางกำลัง อย่างเข้มแข็งเหมือนประหนึ่งว่าอยากจะบวกกับทหารไทยส่วนจะได้บวกหรือไม่ได้บวกนะครับก็ต้องรอติดตามสถานการณ์ต่อไปแต่ว่าสถานการณ์ตอนนี้นะครับมันค่อยๆก่อวอดก่อตัวขึ้นมา นะครับเพราะว่าสถานการณ์ในพื้นที่ปราสาทตาเมือนธมในขณะนี้จริงอยู่ถึงแม้ว่าผู้ใหญ่ในบ้านในเมือง ทางกองทัพเขาจะบอกว่าสถานการณ์ยังเป็นปกติแต่ตามข้อมูลในโลกโซเชียลเนี่ยพี่น้องจะเห็นว่ามันมีการกระทบกระทั่งกันเป็นระยะระยะนะครับโดยเฉพาะทหารของกัมพูชาเนี่ย ได้เข้ามาก่อกวนยุยงปลุกปั่นสร้างความแตกแยกอยู่ตลอดเวลานะครับไม่ว่าจะเป็นเพจเป็นเฟซเป็น TikTok ในโลก YouTube พวกเนี่ยพี่น้องก็จะเห็นนะครับว่าทหารของกัมพูชาเนี่ยได้มาก่อกวนตลอดเวลานะครับ ซึ่งปราสาทตาเมือนธมเนี่ยพี่น้องประชาชนคนไทยก็รู้นะครับว่าเป็นของไทยทหารก็รู้ว่าเป็นของไทยนักการเมืองก็รู้ว่าเป็นของไทยนักวิชาการก็รู้ว่าเป็นของไทยนะครับแต่ด้วยเหตุใดมีพี่น้องประชาชนเยอะแยะจำนวนมากเขาสงสัยว่าทำไมปล่อยให้ทางทหารของกัมพูชาเนี่ยเข้ามาเกะกะเก้งก้างเข้ามากีดขวางเข้ามา อ้างโน่นนี่นั่นสารพัด ซึ่งสมัยก่อนเขาบอกว่ามันไม่มีถามว่าเป็นเรื่องจริงไหมเรื่องจริงครับ ก่อนการสู้รบในปีพ.ศ. 2554 เนี่ยบริเวณปราสาทตาเมือนธมปราสาทตาควายตาเมือนทศพวกนี้ไม่มีทหารของกัมพูชาเข้ามาเกะกะเข้ามาเก้งก้างเข้ามาสร้างความรำคาญให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยสร้างความลำบากใจให้กับทหารไทยแต่ปัจจุบันเนี่ยนะครับ ก็เรียกว่าถือวิสาสะขึ้นมาไม่แน่ใจว่ามันเป็น อะไรนะครับเพราะฉะนั้นฝากผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองเนี่ยช่วยสั่งการนะครับถ้ามันไม่ใช่พื้นที่ของกัมพูชาไม่ใช่พื้นที่ของเขมรเนี่ยสั่งการให้เขาถอนกำลังถอยออกไปนอกประเทศได้ไหมให้คงเหลือไว้เฉพาะทหารของฝ่ายไทยได้ไหมนะครับ แล้วก็ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับตอนหลังๆมาก็เหมือนว่าไปพูดเอาอกเอาใจเขาเหลือเกินนะครับขณะนี้พี่น้องประชาชนคนไทยจำนวนมากเขาก็บอกว่าคนไทยหัวใจเขมรว่าอย่างนั้นนะครับผมก็ไม่อยากได้ยินคำนี้ บางครั้งบางช่วงบางตอนทัวร์ก็ลงฐานไทยบางครั้งบางตอนทัวร์ก็ได้ลงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับซึ่งเรื่องราวเหตุการณ์ตามตะเข็บชายแดนอีสานตอนใต้บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีตอนนี้นะครับกำลังร้อนระอุเลยทีเดียวถึงแม้ว่าผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองทางกองทัพเนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยสถานการณ์มันปกตินะแต่ในแง่คิดมุมมองของผมแล้วก็พี่น้องประชาชนคนไทยเขามองเห็นเพราะว่าตอนนี้โลกโซเชียลเนี่ยมันไปไกลมากมันจะเห็นทุกภาพทุกเรื่องราวทุกเหตุการณ์ เพราะฉะนั้นนะครับก็นำเรื่องนี้มาพูดมาคุยแล้วก็มีพี่น้องจำนวนมากสอบถามเข้ามาในเพจในเฟซในไลน์บอกว่ากองกำลังทหารของกัมพูชาได้เคลื่อนกำลังเข้ามาจริงไหมจริงครับ นะครับตามข้อมูลข่าวสารตามภาพที่ผมได้แทรกนะครับแล้วผมก็ไปโหลดเอา ข้อมูลของไทย PBS นะครับมาให้พี่น้องได้ดูได้ชมกันด้วยนะครับก็ต้องขออนุญาต สำนักข่าวไทย PBS มา ณ โอกาสนี้ด้วย คลิปนี้คุยกับพี่น้องแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ